สวัสดีคร
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มารีวิวของเล่น
ับวันนี้เรา
Pop it กันดูดูดิ
Pop it น่าเล่นมาก
อันนี้ก็สั่งมาเนาะ
อันนี้อันละสามสิบสองบาทไม่คิดค่าส่งใช่ไหม
ใช่ก็สั่งมาสองอันใช่ไหม
สามไม่ใช่
สามอันเนาะมาทุกคนคือ ลักษณะ Pop it มันก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคล้าย สี่เหลี่ยม
ผืนผ้า
ผ้าน้องๆในอย่าอย่าอย่าเอามือมา
อันนี้คือเนาะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้เนาะและแล้วมันก็จะมี ปุ่มกดทั้งหมดสามสิบหกปุ่มเนาะก็เขาเวลาเขาจะเล่นเขาก็เล่นกับลูกแก้วกันทุกคนคือวันนี้เราไปเกมให้เล่นเยอะมากมาอันดับแรกเราลองรีวิวกดกันก่อนหนึ่งสองสามกันเลย
ปุ่ม กดแข่งกันใช่ไหม
ใช่ ทุกคนเป็นยังไงคือเสียงมันฟินมากค่ะ
ใช่ทุกคน
น้องน้องอย่า
เอ้ยอันนี้อันนี้น้องน้องกวนเนาะได้แล้ว
อันนี้อย่ากวนครับ เห็นไหมเสียงทุกคนคือมันจะเป็นอย่างนี้ทีนี้
ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเรา
แล้วเอากดเสร็จไม่ต้องกดมันจะมีอะไรมันจะมีข้างหลังอยู่ด้วยมันจะมีข้างหลังให้กดอีกเนาะ
มีคนถามว่า อ้าว ถ้ากดเสร็จข้างหลังมีไหม ข้างหลังก็มีเนาะ
มีค่ะ มาขอเล่น pop it อันนี้เราส่งมาเป็นสีเขียวตอนแรกเป็นสีเขียวตอนนี้
ม่วง เปลี่ยนเป็นสีม่วงเพราะว่าเรากดผิด
กลายเป็นสีม่วงแล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมแข่งกันกันเลย อ่ะอันนี้เล่นเกมใครกดหมดก่อนคนนั้นชนะมาอันนี้ไม่โกงเนาะ
วันนี้เราก็จะมารีวิวของเล่น Pop it นี่เดี๋ยวเรากดให้ดูนะ นี่ ก็จะได้ยินเสียงนะทุกคนแต่ของมันไม่ได้ยินเสียง
ความรู้สึกเป็นไงมั่งอะ มันมีความรู้สึกเป็นยังไง
ฟินมากแล้วก็สนุกมาก
มันเนื้อเนื้อมันเป็นยังไงไอ้ Pop it
เนื้อนุ่มๆเนาะ
อืม อืม ชอบไหมโดยรวมชอบไหม
ชอบเล่นมาตั้งนานอยากเล่นมาตั้งนานแล้ว อันนี้เรากำลังสั่งตั้งแต่วันอะไรนะ
อืม
ตั้งแต่
อาทิตย์ปะ
อาทิตย์ ยังไม่รู้
อืม แล้วก็ยังไง
ก็สวยมาก นี่
เออ อ้าวโชว์หน่อยน้องเนน้องเนบอกความรู้สึกหน่อย
เราสามารถเอาไปทำเป็นน้ำแข็งได้นะทุกคนใช่น้องมันไม่มีลูกแก้ว
กดได้อันนี้กดสิ กดกดกด
น้องไม่ต้องการมันเอามาใส่ตรงสามสิบกว่าบาทนะทุกคนใครอยากสั่งก็สั่งได้ใน ลาซาด้า หรือช้อปปิ้งแล้วก็แฟนเพจทุกอันเลยที่มันมีของเล่น Pop it นะทุกคน
ความรู้สึกเป็นไงบ้างน้องอเน
จริง
เจ๋ง เรากดให้เพื่อนๆดูสิ
มันเป็นแบบนี้เลย
เป็นยังไง เป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไง
แล้วของนี้ลูกแก้วนี่
ไหนบอกเพื่อนๆซิว่าความรู้สึกเป็นยังไง
ฟินเวอร์
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างน้องเนบอกเพื่อนๆสิ
น้องได้ขน
มีน้อง
ความรู้สึกก็จะเป็น
ความรู้สึกเป็นยังไง
สนุกสนานเนาะทุกคนเราเล่นสำหรับเด็กได้เนาะ
มันจะบริหารมือใช่ไหม
ใช่
อืมบริหารมือแล้วก็ฝึกสมองหรือฝึกสมาธิด้วยไหม
ใช่แต่ตอนแรกเราสั่งสีเขียวได้สีม่วงทุกคน
อ๋อเธอสั่งใช้สีเขียวแล้วก็ลาซาด้าส่งสีม่วงมาให้เธอแต่เคียวชอบไหม
ไม่ วินไปยกเลิกเอาสีม่วง
ใช่เราก็เลยได้สีม่วงมาตอนแรกดูน่าจะได้อันใหญ่แต่ได้มา
อ๋อ คิดว่าอันอันใหญ่ตรงปกไหมสีนภาพคุณภาพดีตรงปกไหม
น่าจะดี
ตรงตามปกไหม
ตรงตรง
ตรงตามปกอยู่ใช่ไหม
ตรง
เนื้อมันจะเป็นยังไงเด็กๆมันจะเป็นนุ่มๆใช่ไหม
เนื้อจะนุ่มๆ
มันจะเป็นเนื้อนุ่มๆแล้วก็ยังไงมือมันจะทำยังไงเวลาทำมันจะเหมือนไอ้กด
ทำก็จะกดแบบนี้
คอมพิวเตอร์หรือว่ายังไง
เหมือนคอมพิวเตอร์เลยแต่ไม่ใช่คอมพิวเตอร์เนาะ
แต่ว่าเสียงมันก็จะเป็นต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บด้วยใช่ไหม
ใช่เลย
อันเนบอกซิว่าความรู้สึกเป็นยังไง ก้มหน้าก้มตาอย่างเดียว
นี่ บ๊ายบาย